การรวมตัวของสามพี่น้องแดงงามนะคะ ก็คือย่างกบ
ย่างเขียด
กิจกรรมย่างกบ
เป็ดกินอะไรเป็นอาหาร
ข้าวเปลือก นี่คือการรวมตัวของสามพี่น้องแดงงามนะคะ พี่เก่งค่ะ ดรเก่ง
สวัสดีครับ
ครูก้อย ครูเก่ง และก็นี่นะคะ น้องเมดา น้อง
น้อง
มี
ราจ้ะ
แล้วก็น้อง
เซฟเฟอร์
ถ้าให้ย้อนไปถึงวัยเด็กเนี่ยนะคะ ทั้งในเรื่องของการเล่นการกิจกรรมการเรียนแล้วก็ความรักเดี๋ยวต้องเริ่มเล่าว่า ตอนเด็กๆเนี่ยโหพี่เก่งเป็นคนที่เรียนเก่งสุด จนแบบทุกคนในบ้านเนี่ยยอมรับว่าแบบโอ้โห
ได้ข่าวว่าเรียนเก่งขนาดทำระเบิดในห้องเลยเหรอ
ทำระเบิดในห้องแล้วแบบเสื้อขาดกระจุยอะ
โดนครูเรียกโดนครูเรียก
อะ
แล้วคือเรียนเรียนเก่ง
เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่แรกแต่สุดท้ายเขาก็แบบจบด็อกเตอร์จากอเมริกา พี่เป็นฟิสิกส์ไง ตอนนั้นครูก้อยก็เลยแบบโอ้พี่มีพี่เก่งเป็นไอดอลอะแล้วเราก็เรียนสายวิทย์ด้วย แล้วก็เลยเรียนฟิสิกส์ด้วย เพราะเราก็คาดหวังว่าพี่ชายก็คงจะแบบสอนเราได้นะ โอ้โห แต่กว่าจะจบมาก็หนักมากเหมือนกัน เพราะตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามันก็โอเคนะ โอ้โห มันยากมาก แต่พี่เก่งก็ช่วยเหลือเยอะอะค่ะ ส่วนการเรียนของครูเกตครูเกตก็เป็นเด็กเก่งอีกคนนึงเหมือนกัน
ครับ
ถ้าตอนมัธยมอะ
เป็นไงฮะ
เขาก็คืออันดับหนึ่งของโรงเรียนสายศิลป์
อ๋อ
อืม
แต่เหมือนครูเกตดูจากรูปตอนเด็กจะขี้อายหรือเปล่า
ใช่
เป็นแบบ
ชอบยืนหลบ ชอบยืนหลบข้างครูก้อย
ใช่แล้วเป็นเด็กขี้อาย
ไม่
คือครูก้อยจะเป็นเด็กกิจกรรม ถ้าตอนเด็กๆอะคือเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน เป็นเหมือนกับเป็นดาวโรงเรียนอะพี่เจมส์คือแบบเดินเป็นคทากรนู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วก็เป็นเด็ก
นาง
สายวิทย์ด้วยเป็นนางหมับ
อ่า
ครูเกตก็จะเป็นแนวแบบว่าเด็กสายศิลป์เรียนเก่งภาษาอังกฤษ
อ่า
แล้วเขาก็สอบได้นิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
ใช่
หลายคน
เป็นอาจารย์ด้วย
หลายคนเขาดูแล้วก็อยากรู้ว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่บ้านนี้เลี้ยงลูกยังไง ลูกสามคนถึงถึงใฝ่ดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งกันทุกคนตอนเด็กๆเอาเด็กเลย เด็กนี่พ่อเลี้ยงยังไง
ต้องต้องบอกว่าที่เราจำก่อนนะที่เราจำได้อะไม่รู้ว่าพ่อจะรู้ว่ามันมันสำคัญมากนะ
อืม อืม
คือพ่อชอบเล่านิทาน
อืม
แล้วก็ผสมตัวละครต่างๆอะลงไปในนิทานนั้น
ครับ
โดยเฉพาะเขาเรียกว่าหนังตะลุงอะ
พ่อเล่นหนังตะลุงให้ดู
พ่อเล่นหนังตะลุงแล้วก็เป็น shadow เป็นเงา
อ่า
แล้วก็มีตัวที่ชื่อต่างๆ ซึ่งในแต่ละในแต่ละคืนอะตัวก็จะเปลี่ยนชื่อไป
อ๋อก็คือพ่อยังจำได้
ไม่ตอนนั้นไม่ได้มีหนังสืออะไรนะพ่อเล่าจากจินตนาการพ่อ
ก็เล่าตามประสบการณ์ที่เราเคยได้ดูหนังดูอะไร <laughs> แล้วก็เอาตัวละคร
ต้องเอาลูกไปอยู่
เต้งไอ้ตองไอ้
หนูนุ้ย
เออแล้วก็มาใส่ เรื่องเอาว่าจะสอนลูกในเรื่องอะไร
ใช่แล้วเด็กๆก็ชอบ
มีจระเข้ด้วยพ่อ
จระเข้เด็กไอ้
ด้วย
แล้วก็พ่อจะชอบทายคำถามอะค่ะพี่เก่งครูก้อยครูเกดก็จะนั่งล้อมวงแล้วก็พ่อก็จะจะถามคำถามแล้วตอนเกดเด็กเด็กสุดเนาะ
เราก็ไม่รู้เราทายผิดตลอด
ตลอดแล้วพี่เก่งก็จะแบบฉลาดสุดอยู่ตลอดแบบคนโตอย่างเงี้ยแล้วก้อยก็จะแบบคนที่สองเกดที่จะไม่ได้เลยจนกระทั่งร้องไห้เนาะ
เพราะว่าเราตอบไม่ถูก
ตอบไม่ถูกอยากจะเล่นเพราะว่ามีคะแนน
พ่อพ่อก็มีวิธีการ
มีคำถามเด็ดยังไง
คำถามเด็ด
พ่อก็มีคำถามว่าเอ็นเกดมัน
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้แล้วก็ร้องก็พ่อก็เลยหาคำถามก็ ที่ว่าเกดมันทำได้เพราะที่ที่บ้านเลี้ยงเป็ดอยู่ใต้ถุนบ้าน
ใต้ถุนนะ
เออ
ใต้ถุน
ใต้อยู่ใต้บ้าน พอถามคนอื่นเสร็จก็ตอบได้ เรื่องอื่นๆนะพอไปถึงเรื่องเกดก็ว่าเป็ด
กินอะไร
กินอะไรเป็นอาหาร
ก็เกดก็ตอบ
ตอบได้เป็ดข้าวเปลือก
กินข้าวเปลือก
ได้ถูกกับเขาด้วย
ทุกคำถามเปลี่ยนใหม่แล้วก็มาถามครูเกด
เป็ดกินอะไรเป็นอาหารข้าวเปลือก
ก็ได้ภาษาสมคะแนน
เราก็มีความมั่นใจขึ้นมาว่าเราตอบได้
ทีนี้ก็ถามเป็ดไก่สีอะไร
คือของเกดจะวนเวียนอยู่กับเป็ดอย่างเดียว
เพราะว่าเพราะว่าคุณพ่อจะพาเราไปเก็บไข่เป็ดไข่ไก่
เก็บ แล้วก็ฝึกให้เราปลูกแตงกวาปลูกอะไรแล้วก็เอาไปขายคือแบบเหมือนเลี้ยงแบบเป็นชีวิตจริงอ่ะตอนนั้นเนาะพี่เก่งเนาะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้นะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่หลายคนบอกไม่มีเวลาดูแลลูกเนี่ยจริงๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีเวลานะคุณพ่อก็ทำงานแม่ก็ทำงานแต่ว่าความสายใยแห่งความสัมพันธ์ในการในการเลี้ยงลูกด้วยตัวเองตรงนั้นมากกว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคุณก้อยว่าไหม
ใช่ ถ้าพูดถึงการเลี้ยงยากนี่ ไม่ค่อยมีค่ะส่วนใหญ่คือทุกคนจะเห็นว่าพี่เก่งเป็นไอดอลของน้องๆขอชมนะคะเป็นเด็กที่น่ารักมาก ก็เลยทำให้ คนอื่นก็ดูตามไปนะคะ แล้วก็อายุไล่เลี่ยกันปีละคนอย่างนี้ก็คือ ก็เท่ากับเลี้ยงพร้อมๆกันไปเลยแล้วก็ดูพี่เก่งเป็นหลัก
ก็คือย่างกบ
ย่างเขียด
กิจกรรมย่างกบเหมือนตอนฝนตกอย่างเงี้ยโอ้เราก็ไปเล่นกันต่างน้ำฝนกันเลยนะพี่เก่งก็ที่หลังโรงเรียนเมื่อก่อนเราอยู่
บ้านพักครู
มันมีที่เผาขยะ
มีที่เผาขยะสกปรกเลยแหละเอาขยะมาเผาไว้เป็นกองไฟ
ไปย่างกัน
จับกบอะค่ะมามาปิ้งโอ้โหโหดร้ายมาก
กบหรือว่าอึ่งอ่าง
อึ่งอ่างมั่งเขียดอะไรก็ไม่รู้
มันยังไม่มีแบบความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอะไรก็เสียบกบย่างกันแล้วปิ้งแล้วก็เขาก็
ให้เรากิน
ให้เรากินนะ
เขาไม่กิน
เขาไม่กินแล้วเขาก็สอนว่า
เสียสละ
อย่างนี้อย่างนี้แล้วเขาก็ให้เรากิน
เสียสละเสียสละ
เสียสละปั่นจักรยาน
ตามรถข้าวเหนียวทุเรียน
พี่เก่งพาปั่นจักรยาน
ล้ม
แล้วก็ล้มจนหัวแบบว่าไปชน
เลยนะ
น็อตของจักรยานอะน็อตเสียบเข้าไปที่หัวก็บอกแล้วเหมือนขโมยนะ
ไม่แล้ววันก่อนเพิ่งคุยกับเซตอะหลังบ้านอะ เราจะจมน้ำอะพี่เก่งก็ใช่เราไปเล่นกันจะจมน้ำแล้วก็พี่เก่งก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละใช่
ใช่ ก็แต่สุดท้ายคือพี่เก่งคนช่วยนะ
ใช่ใช่แต่ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้จะจมกันอยู่แล้ว
น้ำกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จนกระทั่งเขาได้ทุนค่ะพสวทแล้วก็พี่เก่งก็ไปเรียนที่ยวหาดใหญ่ตรงนั้นแหละคือจุดที่ที่พี่น้องคือแยกกัน ตอนอายุตอนม สี่
มปลาย
มสี่
ม
มสี่
แล้วก็ครู
แต่จริงแต่จริงไม่ได้อยู่บ้านตั้งแต่มมหนึ่ง
มาอยู่โรงเรียนประจำ
เพราะว่าไปอยู่โรงเรียนประจำ
โรงเรียนประจำคือตอนนั้นโรงเรียนจุฬาภรณ์เขาเป็นโรงเรียนที่เพิ่งมามาเปิดแล้วก็โอ้เด็กเก่งนะถึงจะสอบได้น่ะพี่เก่งก็ไปอยู่โรงเรียนประจำตั้งแต่นั้นโอ้ก็แสดงว่าตั้งแต่อายุสิบสามอะเนาะแล้วก็ไปอยู่ยวแล้วก็ไปอยู่อเมริกาก็เพิ่งได้กลับมาเนี่ย กี่ปีนะพี่เก่ง
กลับมาเป็นสิบ
กลับมาสิบแล้วกลับมาสิบแล้ว
กลับมาสิบแต่ว่าหายออกไปเนี่ย
นานก็ตั้งแต่
มหนึ่ง
ตั้งแต่มหนึ่งที่หายไปคือออกจากบ้านตั้งแต่มหนึ่ง
แต่ครูก้อยกับครูเกดจะนอนห้องเดียวกันตลอดจน
หยุมหัวกันนะ
หยุมหัวกันจนกระทั่งจบมหกแล้วก็ครูเกดก็ไปเรียนธรรมศาสตร์ครูก้อยเรียนมอ แล้วก็สุดท้ายแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่นครศรีธรรมราชก่อนที่ครูก้อยจะ ไป
พบกับพจ
ไปจบพจคือพี่เจม
ไปกรุงเทพ
กรุงเทพ ต้องคู่แรกคือมาตามลำดับเลย พี่เก่งกับพี่จอยก่อน
นี่คือคู่รักมาราธอน
มาราธอนไหนเล่าหน่อยสิคู่รักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวจำผิด
จำไม่ได้
มีปัญหา
ของเราปีหนึ่งเลยค่ะ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งสักขึ้นเทอมสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำกิจกรรมด้วยกันอ่านหนังสือด้วยกันก็เลยสนิทสนมกันจากเพื่อน
เขาเป็นนักเรียนทุนพสวทเหมือนกันเขาก็เลยสนิทกัน
ใช่ทำกิจกรรมดาวเดือนอะไรก็เนี่ยก็ก็
นี่เดือนนะ
เดือน
เดือนนะ
ดาว
ตั้งแต่ปีหนึ่งนี่นะ
ตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนโทด้วยกันที่อังกฤษก็เรียนโทเอกที่อเมริกาก็กลับมาทำงานที่เดียวกันสิบปี
คือพูดง่ายๆว่าไม่ชีวิตไม่เคยเจอใครเลย
มีมีเอื้อนเหนียวเรียนกัน
มีเอื้อนเหนียวเรียนกันบ้าง แล้วพี่เก่งกับพี่จอยแต่งงานรู้สึกว่าเดือนสิงหาไหมคะ
ใช่
ใช่
สิงหาตอนนั้นพี่เจมอะไปร้องเพลงให้งานแต่งพี่เก่งตอนนั้นเราก็เป็นแฟนกันแล้วแหละเนาะแล้วก็ไปร้องเพลงให้หลังจากนั้นไม่นานเราก็แต่งสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนธันวาอีกสี่เดือนครูก้อยกับพี่เจมก็แต่งงาน แล้วก็ห่างจากนั้นหนึ่งปีไหม
ของครูก้อยสองศูนย์หนึ่งห้าใช่ไหมของครูเกศสองศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งหกหนึ่ง เกศแต่งตอนแม่เกษียณ
จำแต่
สองปีเหรอ ครูก้อยท้องอยู่อ่าสองปีางกันได้สองปีครูก้อยครูเกตกับคุณเซ
ห่
ด้านนี้เขาเจอกันตอนสมัยเรียนเป็นเป็นเฟรชชี่ด้วยกันแล้วด้านนี้เจอกันตอนไหนฮะ
อันนี้
ตอนนั้นไปจอดรถผิดใช่ไหม
จอดรถผิดใช่
ไปจอดรถผิดเออไปจอดรถผิด
มาจอดรถมาจอดรถ
Maybe on purpose.
เป็นแผนของเซต
หน้าบ้าน เออแล้วก็เราก็แบบว่าเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆใครมาจอดรถวะเนี่ยบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยก็ลงไปหาตัวก็เห็นแบบฝรั่งมาสอนเด็กอยู่ข้างๆบ้านก็ออกไปแบบตะโกนโกรธด้วยรถเธอหรือเปล่าตอนนั้นเราพูดภาษาอังกฤษได้ไงนี่ก็ตกใจรีบแบบมาเลื่อนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีหลังเนี่ยก็ได้มารู้จักกันอีกที
ก็มาแกล้งมาจอดผิดทุกวัน
เออแกล้งมาจอดผิด <laughs> ทีหลังก็ไม่ได้มารู้จักอีกทีนึงเพราะว่าเซฟก็รู้จักกับเพื่อนอ่านะคะแล้วก็ออกไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็ย้อนอดีตกันว่าเอ้านี่เธอคนที่มาจอดรถหน้าบ้านฉันนี่อะไรเงี้ย
Say said what what are you feeling that first sight?
Uh, scared. Scared, scared that in love.
เซฟเขาเป็นเขาเป็นคุณครูค่ะเขาเป็นคุณครูอยู่ที่นครเป็นสิบปีเลย
เขาเป็น
โรงเรียนสิทธาพัฒน์
ของโรงเรียนสิทธาพัฒน์ค่ะสามพี่น้องที่ไม่อยากมีลูกตอนนั้นน่าจะเป็นเกตเพราะว่าครูก็เชียร์เยอะมากเพราะอยากอยากได้ลูกครึ่งแบบนี้
ครูก้อยเชียร์ว่าอยากได้ลูกครึ่งอยากได้ลูกแฝดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกว่าเอาไปเลี้ยงเอง <laughs> ไม่แต่ก็แต่ก็พอถึงเวลาเราก็เราก็อยากมีแต่ว่าด้วยความที่เราแบบท่องเที่ยวอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคู่หลังสุดแหละที่ตัดสินใจมีลูก
ตอนตอนแรกก็ยังค่ะเพราะว่าทำงานยังไม่เกษียณนะคะทีนี้ก็เลยประกาศว่าถ้าใครมีลูกคนแรกหลังจากที่แม่เกษียณแม่จะไปเลี้ยงให้นะคะสรุปแล้วครูก้อยมาคนแรกก็ไปเลี้ยงให้ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่
คุณยายอยู่ด้วยที่กรุงเทพ
ปีนึงส่วนสองคนนี้คุณย่าของเขา
ได้มาช่วยเลี้ยง
คุณย่าบินจากอเมริกา retire อะไรเข้ามาอยู่ส่วนทางนี้ก็ได้พี่เลี้ยง <laughs> ที่ดี
สรุปที่บอกไว้ไม่ใช่ <laughs> เลี้ยงแค่คนเดียวแล้วก็เหนื่อย
เลี้ยงได้คนเดียวเพราะเลี้ยงคนแรก
บักจม
บักจม
คำว่าเลี้ยงนี่ที่คุณยายแวะเวียนไปทุกคนนะคะ
แต่แวะเวียน
เลี้ยงแบบ
จริงจัง
อุ้มป้อน
รักเท่ากันทุกทุกครอบครัว
เวลาตามคำสัญญา
เมดานี่เต็มรูปแบบ
วันนี้เราสึกมีความสุขมากนะที่เราได้มานั่งแล้วมีเนี่ยทุกคนมีทายาทมีลูกเป็นของตัวเองเนี่ยมีล่าดูทีหน้าเหมือนพี่เก่งมากเนี่ยเซฟเฟอร์เนี่ยมิกซ์ก็เหมือนกูเก๋นะมันเป็นอะไรที่มีความความสุขมากอะค่ะรู้สึกว่าณวันนี้เป็นวันที่เติมเต็มชีวิตจริงๆมันไม่ใช่แค่ว่าเออตัวก้อยตัวพี่เจมีลูกแล้วเราจะเติมเต็มชีวิตเรานะเราก็อยากให้พี่ของเราน้องของเราอะได้มีความรู้สึกแบบที่เรารู้สึกอะแล้วก็รู้ว่าวันนี้ใช่เลยเป็นวันที่มีความสุขมาก
ค่ะในฐานะแม่แม่คิดว่าปีเป็นปีที่มีความสุขที่สุดเลยนะคะพอลูกมีงานมีการทำพ่อแม่ก็เป็นสุขได้มีครอบครัวก็เป็นสุขทีนี้ยังไม่มีลูกความรู้สึกของแม่ไปเที่ยวยุ่งเขาทุกเรื่องนะคะก็เลยเมื่อไหร่เขาจะมีกันบ้างพอก้อยเริ่มมีก็มีความหวังขึ้น พอสองคนพี่น้องเขามีกัน แม่รู้สึกว่านี่คือความสุขที่สุดของแม่เลย <laughs> ในปีนี้ไม่ต้องมีของขวัญอะไรแล้วนะคะ นี่คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ของพ่อกับแม่นะคะ ตอนเป็นเด็กน้อยนี่หมายความว่าเขาก็เป็นเด็กดีนะคะ ต้องพูดว่าเป็นเด็กดี เราทำงานนะคะ เป็นครูกันทั้งสองคน แต่โชคดีที่อยู่บ้านพักครูกับพ่อ เพราะฉะนั้นเวลาก็เจียดเจียดมั่งนะคะ ได้ไปดูพอถึงช่วงที่เขามีครอบครัวแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้รักหลานมากกว่าแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ถ้าจะซื้อของฝากนี่หลานก่อนพ่อแม่หยุดไว้ก่อนค่ะ
โอ้รู้สึก happy มากครับ
happy มากนะ
เลยมีความสุขที่สุดครับ
โอ้จริงๆเราบอกกันทุกวันนะ เราก็บอกผ่านไลน์กันทุกวันว่าแบบนั้นแบบนี้แบบโน้น สิ่งที่อยากฝากสำคัญที่สุด ตอนนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของการเลี้ยงลูกแล้วแหละ เพราะว่าทุกคนก็มีลูกสมบูรณ์กันทุกคนแล้วนะคะ คราวนี้ก็เรื่องของการเลี้ยงแต่ละบ้านเขาจะมีการเลี้ยงที่ไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่อยากฝากก็คือในเรื่องของสายใยอะค่ะเรื่องของการสายใยการให้ความรักอะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด บางคนก็บอกว่า ไม่ต้องอุ้มมาก อะไรมากอะไรคือครูก็บอกว่าจริงๆคืออุ้มไปเลยอุ้มไปเลยให้เวลามากไปเลยเพราะว่าสุดท้ายวันหนึ่งพอเขาเป็นวัยรุ่นน่ะเขาก็จะไม่อยากให้เรา <laughs> ไม่อยากเข้าใกล้เราเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเวลาที่จะอยู่กับเขาก็อยู่กับเขาให้มากๆค่ะ ตอนนี้รุ่นพี่วางแผนจะใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะ อีก สองสาม เดือนอยากอยากถามว่า <laughs> รุ่นน้องนะคะใครอยากจะมีลูกคนที่สองวางแผนยังไงกันบ้าง
ก็เซตเซตบอกว่าถามอีกสักสองปี <laughs> ไม่ถามไม่มาถามใหม่อีกสักสองปีตอนนี้ยังโฟกัส ตอนนี้คือแบบว่า
Let me see how this one turns out first.
ว่าคนนี้จะเป็นยังไง
ฝั่งโน้น
ฝั่งโน้นนะฝั่งโน้นเป็นไง
ฝั่งนู้น
พี่จอยฝั่งโน้นเป็นไงเงียบไปเลย
ขอโฟกัสเรื่องงาน
อายุเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ลองดูก่อนค่ะเพราะตอนนี้จะถามตอนนี้ก็คือ
ใช่ตอนนี้ก็คือ
ตอนนี้หยุดก่อนนะ
กำลังโฟกัสกับมีรา
กับมีรา
ใช่เพราะลูกมันยังเล็ก
โหจริงๆครูก้อยเป็นคนที่เป็นคนเปิดเผยความรู้สึกนะ คือไอ้ที่ไม่เคยบอก ก็คิดว่าเคยบอกนะ คือเรารักกันแบบเราเราแสดงออกอะว่าเราเราก็แสดงออก เรามีกิจกรรมมีของขวัญให้แก่กันเราอวยพร ทุกวันสำคัญ เรามีให้แก่กันเรามีสิ่งดีๆให้ให้แก่กันตลอด ซึ่งก้อยว่าพี่เก่งหรือว่าน้องเกดอะเขาก็รับรู้ได้ว่าว่าเรามีความความรักให้แก่กัน ส่วนพ่อแม่ก็ว่าพ่อแม่ก็รับรู้ได้เนาะ <laughs> ว่าเรามีความรักความห่วงใยอยู่ตลอด แล้วเราก็มีไลน์กลุ่มของเราที่เรายังคุยกันในนั้นอยู่ตลอด
ที่เราสวัสดีวันจันทร์ตลอดเวลา
เรามีสวัสดีกันด้วย
ก็จริงๆอาจจะไม่ค่อยได้แสดงออกหรือพูดอะไรมากเป็น ธรรมชาติ แต่ว่าจริงๆก็คือ รักน้องทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ก็มีส่วนช่วยเหลือชีวิตเราให้ให้ดีขึ้น เติมเต็มชีวิตให้ดีขึ้น แล้วก็ มีความเป็นครอบครัวคือมีความเป็นพี่เป็นน้อง ซึ่ง ถ้าเป็นลูกคนเดียวก็อาจจะไม่รู้สึกอย่างนี้ อาจจะไม่สมบูรณ์ขนาดนี้ครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยครับ
อยากจะบอกว่ารักพี่เก่งรักพี่ก้อยไม่ปกติไม่ได้เรียกพี่
เออสนิทเหมือนเป็นเพื่อน
กับก้อยเหมือนเป็นเพื่อนกันใช่แล้วก็ความรู้สึก ถึงแม้เราจะแบบแยกกันไปแล้วแต่ว่าเรามันเหมือนแบบยังยังเกี่ยวข้องยังมีสายใยเป็นพี่น้องกันอยู่ตลอดตลอดเวลา แล้วก็เจอกันก็รู้สึกอบอุ่นตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณมากๆทั้งพี่เก่งพี่ก้อยที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือ ทุกอย่างแหละนะจนทำให้เราเหมือนเราเป็นครอบครัวกันอะไรที่เป็นสิ่งดีๆ ก็จะคอยแนะนำกันช่วยเหลือกัน support กัน แล้วก็พ่อกับแม่ก็เป็นต้นแบบที่ดีที่สุดที่ทำให้ให้เราเป็นแบบเนี้ยที่ทำให้สามพี่น้องเรารักกันแบบนี้
ค่ะ
มีลูกมีความสุขยังไงมีความสุขมากเหนื่อยมากนะคะคือทุ่มเททุกอย่างชีวิต ส่วนตัวนี่แทบจะหมดไปเลยนะแล้วก็ได้พ่อที่ดีมากสามารถเอาลูกสามคนไปเล่านิทานไปทำกิจกรรมเพื่อให้แม่ได้ปรุงอาหารได้เตรียมเรื่องอื่นคือพ่อจะดูหมดเลยพอเลิกงานเนี่ยพาสามคนไปไหนก็ไปแม่จะได้ทำกับข้าวให้ลูกกินซักผ้าหรืออะไรเนี่ยเพราะตอนนั้นเทคโนโลยีต่างๆก็น้อยมากนะคะต้องทุ่มทั้งกายทั้งใจ <laughs> แล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่นะคะถึงจะ ไปได้สำเร็จนะคะแล้วก็พอเห็นลูกก็เออเขาก็ธรรมดาเพราะฉะนั้นการเลี้ยงลูกนี่ต้องเลี้ยงแบบธรรมดานะคะอย่าไม่ต้องไป ปั้นแต่งเขามากไม่ใช่ว่าอยากให้เป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน่นแม่กับพ่อไม่เลย ถ้าอยากเป็นก็ส่งเสริมทุกอย่างนะคะคือเขาอยากเป็นอะไรแม่ก็ส่งเสริมมีหน้าที่ support มีหน้าที่เป็นกำแพงให้เขาพิงแต่ละคนก็จะประกอบอาชีพอะไรแม่ก็ไม่ว่านะคะก็คงเป็นสายใยที่
ลูกคือความสุข
เนี่ยถูกกัน
ที่
หาไม่ได้นะ
อธิบาย <laughs> คือคือไม่เหมือนความสุขอื่นที่เราเคยเจอเพราะว่าบางทีเราแค่เห็นเขาเนี่ยยิ้มหรือว่า
ยิ้มเหรอ
บางทีกวนบ้างอะไรแต่เราก็รู้ว่าเป็นเป็นเป็นธรรมชาติของเขาซึ่ง เหมือนกับว่าความสุขของเราไปอยู่ที่เขาเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นเป็นเป็นความรู้สึกแบบนั้นไป แล้วก็เราก็แค่อยากจะเห็นเขาแข็งแรงอยากเห็นเขามีความสุขเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ ที่มีความสุขที่ดีนะฮะ
จริงๆคล้ายๆครูก็ว่าจริงๆคนที่เป็นพ่อแม่ทุกคนอ่ะ น่าจะรู้สึกแบบนี้ คือเหมือนกับชีวิตเราหรือว่าหัวใจเราอ่ะมันถูกถ่ายไปอยู่ที่คนนี้หมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็เหมือนที่พี่เก่งบอกเราเห็นแค่เขายิ้มเขาพูดได้ หรือเขาแค่แบบเรียกชื่อพ่อแม่ได้อะเอ้ยทำไมความสุขมันเกิดง่ายจัง แต่ถ้าเป็นตัวของเราเองโหกว่า เราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขอะเราคงจะต้องได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ เนี่ยแต่บางทีเราเห็นเขาพัฒนาการเล็กๆน้อยๆความสุขก็เกิดอ่ะก็เลยบอกว่าจริงๆเหมือนได้หัวใจใหม่ ที่ทำให้เรามีความสุขง่ายขึ้นเนาะ
ก็เหมือนที่พี่ก้อยกับพี่เก่งพูดเลยค่ะ ลูกเขาก็คือความสุขเป็นความสุขที่ที่บริสุทธิ์ เป็นความสุขที่ เรียบง่ายเป็นความสุขที่ไม่ต้องปรุงแต่ง มันเป็นมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนแล้วมันเป็นความสุขที่มัน complete
Big Family แดงงามบ๊ายบาย
Family
Big Family แดงงาม
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
ยาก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 